เขาบอกว่าคอไบใหญ่
โอ้ย แรงเวอร์
มีคนบอกว่าคอใหญ่สายสั้นคอใหญ่สายสั้น
อุ้ย
ยังมีเหมือนโซ่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ จริงๆสวยอ่ะ
สายสั้น ไหนๆแกะไหน
มันเข้ากับไอ้นี้ไหมมันเข้ากันแต่มันใหญ่มันจะดูสั้น
ถ่ายก่อน ยัดโย
เอาไอ้ตัวนั้นเข้าได้ไหม ตรงนี้เลย
โอ้ยดูดีอะ ดูเป็นเศรษฐี
ได้ละ
บางหมอ
ไม่บัง
น้อยมุมนี้
แองเจลนาโรโลโล
อะไรนะ
อเกน
มาได้
มาอยู่นี่ไหม
ใส่พวกเสื้อ
ชิวไหม
เสื้อแบบ
วางไว้ที่เดิมก็ได้
ชิวโคตรอ่ะมันหยิบไม่ถึงตอนกิน
เยอะ
เสื้อคอลึกๆนะ เสื้อคอลึกๆ แบบอันนี้เหรอแบบที่ปีนใส่วันก่อนปีนก็จะเป็นคอลึก
ทำไมไม่ถอดเสื้อร้อน
ไม่ตกลงไม่ได้เป็นไร
เกียจถือ
อะไรนะ
ไม่ได้เป็นไร
อันนี้หิ้วยามาทั้งโรงพยาบาล
นึกว่าป่วยอุตส่าห์ซื้อยากันมา
ป่วยอะไรล่ะไม่ได้ป่วย
นี่พี่อ้อนเลย
พี่อ้อนบอกให้ซื้อยามา
พี่อ้อนมั่ว
พี่ห้องน้ำ
ไม่ได้ปวดไม่ปวดอื้อเรา
ดูดิ
นี่หมอตั้มมาเพียบเลย
ไม่ได้เอายาถ่ายมา
หมอจอยเลยต้องมาด้วยอ่ะ
นี่ค่ะสามหมอ
หมอ
ดูดีมีคนบอกเนี่ยไม่สบายนะกลับบ้านอยู่แล้วเนี่ยน้องแม่งดำไม่รู้เรื่องเลยพวกนี้ดราม่ากันอยู่ในไลน์
พรุ่งนี้กี่โมงอะไบร์ท
6:30
แล้วเสร็จกี่โมง
แล้วตื่นทัน
ไม่น่าจะนานนะ
น้องไปถูกแล้วเหรอ
ก็ไม่ได้ไปนะ
พรุ่งนี้3 ซีนเอง
หรอ
ไม่มีซีนกลางคืนเหรอ
โอ้ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึง6 โมงหรอกมั้งก็3 ซีนไม่เกิน
สอนมุมกล้อง
ดูเวลาแบบเป๊ะ
ไบร์ทก็สอนมุมกล้องป่ะ มุมกล้องไม่สอนใช่ไหม
ๆไม่สอน
สอน
โอ้พรุ่งนี้นัด6:30
ทำให้หน้า
ไม่ฮะไม่แคร์
ทุกมุมแล้วมันหน้าดูดิ เราตรงๆเราตรงๆในยิงฟันกัดฟันแน่นๆเฉยๆเฉยๆทำได้เฉยๆ หน้าบานมากเลย ยิงฟันแน่นๆเลย เออเพราะหน้าด้วยเพราะแก้มเพราะกล้ามเนื้อ เพราะกล้ามเนื้อ
กราม
ใช่วิเคราะห์ว่า เออใช่ กล้ามเนื้อแหละกล้ามเนื้อกรามมันใหญ่ที่เขาไปฉีดโบท็อกซ์ลดกล้ามเนื้อกรามตรงนี้แหละ
กินข้าวเหนียวเยอะ
กินข้าวเหนียวเยอะเคี้ยวเยอะกินเยอะ
เยี่ยมเหรอ
จริง
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
ที่หายไปเนี่ยไปอ่านเรื่องนี้มาแล้วเนี่ย
ไอ้ยะ
ไปดูเรื่องหน้าเรียวมาเลย จากการจับรูปหน้า
แม่หมอแต่วันนี้ไฟออกกล้องหน้าเรียวนะ
วันนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่มันอยู่ที่กล้องด้วยนะสเกลของกล้องว่ากล้องมันเป็นแบบสเกลแบบปกติ
ต้องทาแป้งไง
ไบไดเอทค่ะคนอื่นหิวกันหมดเลยวันนี้
พี่ไอซ์มาหาของกิน
2 23 2 27
เออตรงนี้ชัดกว่า
เดี๋ยวขอไป
อ๋อสามซีนแต่ว่า
ภาวนาให้สักกลางคืน
FBD นี่คืออะไร
ฮะ
D เท่ากับ day night N ก็เท่ากับ night FBD คือ
ฟรี
FB อ่ะคืออะไรอ่ะ
เฟอร์นิเจอร์
FB เฟซบุ๊กเปล่า
เฟซบุ๊ก
เกี่ยวเฟซบุ๊กเลย
ฟรีออนบอร์ด
FB ใช่ไหม
FB ก็เฟซบุ๊ก
เอฟฟัน
ใช่
ฟรีออนบอร์ดก็ไม่ใช่
ใช่
หมายถึงว่ามีทั้ง day แล้วก็
มี day night มี day ปี night ป่ะ
เมตรเยอะมาก ชมปลางนิดกระจุยเลย ของไว้มีแต่ day
ไม่มี night
ไม่มี night
ก็ไม่ต้องไป ก็นี่เขายังไม่เลิกงาน
อ๋อเหรอ
ไปว่า
ก็น้องเลิกก่อน6 โมงแล้วมั้งก่อน5 โมง
นอนอยู่แล้วแหละ
ก่อนอยู่แล้ว
กล้องหน้าถ่ายไม่ได้
พรุ่งนี้ใครจะไปรับไบ
ส่งพี่ปอ
ตื่นกี่โมง
บ้านแล้วเกวียน ไปเลย
ไปถูกไหมอ่ะ
ไปไหนอะ
ไปถูกไหมอ่ะ
พี่หลงสี่รอบมันมองไม่เห็นไงตอนเช้า คุณจอยเล่าให้ฟังว่าเหมือนผีแล้วผีแบบวนสี่ทีมองไม่เห็นร้านเซเว่นใช่ไหม
ใบไม่เชื่อ
ไม่ใช่เซเว่นป่ะเขาบอกว่าสี่รอบอะวนหาเซเว่นเจอรอบที่ห้าถึงเห็นเซเว่น
ไม่เกี่ยว มันจะหายไปได้ยังไง
ไม่เชื่อเลย
ไม่ใช้ GPS นำเข้าป่า
แล้วนะ
แชร์ location เข้าป่าแล้ว
พาไปเข้า
ซอยพาไปเข้าป่า
สวน
อยู่ซอยไหนนะพี่ตรงไหนนะ
ถนนสวนผักอะไรอย่างเงี้ยวัดอะไรก็ไม่รู้ผ่านวัด
ตรงไหน
ถ้าเรามันมืดด้วยแหละมันมองไม่เห็นอะตอนที่ไปอะค่ะ
เป๊ะจังเลยวันนี้
อะไรนะสามคำอะไรนะ เอาไปเถอะ
สำหรับคนเจ้าชู้เหรอ
เอาไปเถอะ พี่ไทยไปยัง ที่ไหน ที่ไหน
ฝากยังไงอ่ะ你好你好吗
อะไรนะ
ผม小风肉
เออมันมี ได้ไหมได้ไหม
ได้แต่ฝากยังไงล่ะ
ก็เนี่ยถ่ายคลิปเราจะให้
ไม่แล้วใบจะพูดยังไงอ่ะ
เฮ้ยพูดภาษาไทยก็ได้แต่
หมายถึง
มันพูดถึงเขา
อะไรเขาเรียกว่าอะไรแนะนำคำแรกเป็นภาษาจีนก็ได้แล้วก็พูดไทยเดี๋ยวเขาไปทำซับไตเติล
งานก็ได้
你好
เดี๋ยวจะเอาวันนี้แบบ
ใจเจียน
นี่ไง你好
คิดก่อนดิลองก่อนลอง
ใช่ไหม ใจเจียนปะลาก่อนภาษาจีน
ไม่รู้ยังอ่ะ
ใจเจียน
ใจเจียนเลยเรามาถึงลากก่อน
ไม่ใช่ก็น้องมีข่าวแล้วเกือบไปใจเจียนไง
ถามบิ๊กบิ๊ก
เอาเหรอบิ๊กรู้เหรอ
บิ๊กรู้
เฮ้ยเสื้อดำปะ
ไม่ดัง
แล้วเสื้อขาว
มีตั้งแต่ตอนแบนแล้ว ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
你好สวัสดี ผมชื่อไบรท์
เขียนบทแนะนำว่าเขียนบทมาก่อน
เขียนบท
ไม่น้องไม่ได้มา
ไม่ได้ไปใช่ไหม
เจ็บเลย
ฝากผลงานอะไร เขาจะรู้เหรอ
ก็ฝากเพลง แล้วก็
ละครเวที
ละคร แล้วก็พวก IG Twitter ให้เขาติดตาม
พูดถึงไอจีแล้วเครียด
บอกให้เขามา follow IG อะไรอย่างเงี้ย IG
ก็เดี๋ยวเวลาพูดก็
ถึงแล้วเครียดเนี่ย
มีจริงเหรออะไร แฟนคลับ
เรื่องใช่ไหม คนทำเขาไม่ใช่เขาเสียใจร้องไห้แล้วเหรอ
อ๋อ
เขาอุตส่าห์นั่งเอาคลิปให้ทุกวัน
Oh my god
เขาอุตส่าห์ไปเอาคลิปให้ทุกวัน
ตลกว่ะมันคืออะไรเนี่ย ทวิตเตอร์หรืออะไรเนี่ย
มันเป็น
คล้ายๆทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์ของจีน
คล้ายๆพันทิปของจีนแต่เขาจะมีแฟนคลับ
นี่คืออะไรรูปไบค์เหรอ